สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการบวกลบคูณหารระคนนะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์จากสถานการณ์กันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แบบฝึกหัด สิบสามจุดสามจุดสอง สถานการณ์การบวก การลบ การคูณ และการหาร สองขั้นตอน เขียนประโยคสัญลักษณ์จากสถานการณ์ ข้อหนึ่ง แม่มีเงิน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท พ่อให้เงินแม่อีก หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท แม่นำเงินไปซื้อเครื่องซักผ้า สองหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แม่เหลือเงิน แปดพันแปดร้อยสิบ บาทนะคะ ให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ แม่มีเงิน พ่อให้อีก ก็ต้องทำวิธีอะไรคะ บวกก็จะได้ว่า วงเล็บเปิด หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บวก หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย วงเล็บปิด เมื่อได้เงินแล้วแม่นำเงินไปซื้อเครื่องซักผ้าใช่ไหมคะ ก็ต้องทำวิธีอะไรคะ ลบก็ลบด้วยเท่าไหร่ ลบด้วย สองหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ ซื้อเครื่องซักผ้าเสร็จแล้วแม่เป็นยังไงคะ แม่เหลือเงินเท่าไหร่คะ แปดพันแปดร้อยสิบ บาท ก็จะได้ว่าเท่ากับ แปดพันแปดร้อยสิบ ไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อสองนะคะ แม่ค้ามีทุเรียน เจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม มีมังคุดมากกว่าทุเรียน สิบแปด กิโลกรัม ขายมังคุดราคากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท แม่ค้าขายมังคุดได้เงิน สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท มีทุเรียน เจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม มีมังคุดมากกว่าทุเรียน สิบแปด กิโลกรัม มากกว่าทำยังไงถึงจะมากคะ ต้องทำวิธีบวก ก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า วงเล็บเปิด เจ็ดสิบเก้า บวก สิบแปด วงเล็บปิด เราก็จะรู้ว่ามีมังคุดกี่กิโลกรัมนะคะ คราวนี้ขายมังคุดราคากิโลกรัมละกี่บาทคะ ห้าสิบ บาท หนึ่ง กิโลกรัม ขายได้เงิน ห้าสิบ บาท แล้วถ้าที่เราบวกกันนะคะ มากขึ้นเท่าๆกันหลายๆครั้ง ต้องทำวิธีคูณ เราก็จะต้องคูณด้วยเท่าไหร่คะ คูณด้วย ห้าสิบ แม่ค้าขายมังคุดได้เงินเท่าไหร่คะ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ เท่ากับ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ มาดูข้อสามนะคะ ป้าเก็บแอปเปิลได้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ผล นำไปจัดใส่กล่อง กล่องละ แปด ผลได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กล่อง เหลือแอปเปิลที่ยังไม่ได้จัดใส่กล่อง สามร้อยสี่สิบแปด ผล เหลือแสดงว่าตอนที่มีอยู่ต้องมากกว่าตอนที่เราไปจัดใส่กล่องใช่ไหมคะ เราก็เขียนจำนวนที่มีอยู่ก่อนเลยค่ะ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหลือต้องทำวิธีอะไรคะ ลบนะคะ คราวนี้ หนึ่ง กล่องนะคะ มีกี่ผลคะ แปด ผล ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กล่องมีกี่ผลคะ เพิ่มขึ้นเท่าๆกันหลายๆครั้งต้องทำวิธี คูณ นะคะ ก็ต้องลบวงเล็บเปิด นะคะ ลบวงเล็บเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คูณ แปด วงเล็บปิด เหลือกี่ผลคะในโจทย์ หลังจากลบแล้วก็คือเหลือแอปเปิลก็จะเท่ากับ สามร้อยสี่สิบแปด มาดูข้อสี่นะคะ ครูพลอยใสมีสมุด สี่ร้อยสามสิบห้า เล่ม มีดินสอน้อยกว่าสมุด เก้าสิบห้า แท่ง นำดินสอให้นักเรียน ห้า ห้อง ห้องละเท่าๆกัน แต่ละห้องได้ดินสอห้องละ หกสิบแปด แท่ง นะคะ มีสมุดอยู่ มีดินสอน้อยกว่าสมุด น้อยกว่าต้องทำวิธีอะไรคะ ลบประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า วงเล็บเปิด สี่ร้อยสามสิบห้า ลบ เก้าสิบห้า วงเล็บปิด เราก็จะรู้จำนวนของดินสอนะคะ เสร็จแล้วนำดินสอให้นักเรียน ห้า ห้อง ห้องละเท่าๆกัน แบ่งเท่าๆกันหลายๆครั้ง ต้องทำวิธี หารก็จะหารด้วย ห้า เมื่อแบ่งเท่าๆกันแล้วเป็นยังไงคะ แต่ละห้องได้ดินสอห้องละ หกสิบแปด แท่ง เท่ากับ หกสิบแปด มาดูข้อห้านะคะ โทรทัศน์ราคา สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท โทรทัศน์ราคามากกว่าตู้เย็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แม่จ่ายเงินซื้อตู้เย็นไป สามหมื่นสามพัน บาท แม่ได้รับเงินทอน สี่ร้อยห้าสิบ บาท นะคะ แม่จ่ายเงินซื้อตู้เย็นไป สามหมื่นสามพัน บาท อ่ะ เขียนก่อนเลยค่ะ เพราะว่าแม่จะได้รับเงินทอนแสดงว่าเงินที่จ่ายไปต้องมากกว่า จะต้องเอามาเป็นตัวตั้งนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ สามหมื่นสามพัน แม่ซื้ออะไรนะคะ แม่ซื้อตู้เย็นแล้วตู้เย็นราคากี่บาทล่ะคะ ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ แต่รู้ว่าโทรทัศน์เนี่ยราคา สามหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ ซึ่งราคานี้น่ะมากกว่าตู้เย็นอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เราก็จะต้องทำวิธีลบด้วยราคาของตู้เย็นนะคะ ซึ่งราคาของตู้เย็นนั้นถูกกว่าโทรทัศน์ เราก็เลยต้องลบวงเล็บเปิด สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ลบ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ วงเล็บปิดแม่จ่ายเงินค่าซื้อตู้เย็นไป สามหมื่นสามพัน นะคะ แล้วแม่ได้รับเงินทอน ซื้อตู้เย็นอันนี้เป็นราคาของตู้เย็นนะคะ เสร็จแล้วได้รับเงินทอนเท่าไหร่คะ สี่ร้อยห้าสิบ ก็จะเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ เป็นยังไงบ้างคะ การบวกลบคูณหารระคน ในการเขียนประโยคสัญลักษณ์จากสถานการณ์ ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.